โอเค
ไม่เจอสัญญาณเน็ต
อ๋อแสดงสัญญาณเน็ต
เนี่ยมาแล้วเนี่ยนะ
เออ ดับเบิลยู ไอ ไม่ทันไม่
ให้พี่เขาหาหัวหน้าผีดีกว่าง่ายกว่า
รับก่อนนะคะ โดยถึงว่าจอดกันนะคะนั่นคือชุดทำบุญ
ไล่ชุดนะครับพี่น้องไล่ชุดตัวนี้นะผมนี่นะครับงานนะครับ
นะคะ
ให้พวกมือ
นะคะหน้ารถไม่ถูกได้เลยนะลูก
ไส้หลักข้อมือนี่เป็นไส้หลักข้อมือของคนตัดนวลคนตัดนวลคนตัดนวล นะครับพระเกจิดังสูงนะครับแต่ส่วนผมผมก็มีวัตถุมงคลให้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าผมไม่ให้พี่น้องข้าไปนี้ก่อนเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะมาเคลียร์ให้
ค่ะถ้าตรงผ้าป้านี่ไปไหนเต้น
ครับ
ที่มีลูกนิมิตได้เลย
ครับ
ไม่ค่ะซ่อนให้เด็ก
ผ้ายันนวด
ไว้ตั้งแต่เด็ก
เร็วนะครับ
แล้ว
ทอดไปกันกับตาเตา
อันนี้ก็เรียกเป็นพิธีการที่สุดยอด
พายันพายัน
เอาแต่ผมรู้แกหนักโชคให้เรียนเชิญนะคะจะรวมบุญผ้าป้าลอยฟ้า
ด้วยครับด้วยลูกครับ
ค่ะ
อาจารย์ก็ที่ประจำที่จะไปได้ครับ
สัมภาษณ์กันได้นะพี่นะนี่สัมภาษณ์ได้ก็สัมภาษณ์ได้สักนิด
อ่าให้ไปเลย
รับรับเด็กครับ ตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้กับแต่ตอนนี้พระทำพิธีอยู่ข้างหลัง
ความประสงค์เป็นเจ้าภาพพลุ เจ้าภาพละหนึ่งร้อยบาทอีกสามสิบห้าเจ้าภาพนะคะเดี๋ยววางศิลาฤกษ์เราจะมีการจุดพลุคุณน้ำเลือดคำพรเดี๋ยวนี้เลยสามสิบห้าเจ้าภาพแล้วก็จะปิดรับนะคะ สามสิบห้าเจ้าภาพเจ้าภาพละหนึ่งร้อยช่วยหน่อยเลยพี่ชยศช่วยเก็บตังค์ด้วยเก็บตังค์ให้ก่อน ค่ะแล้วก็เจ้าภาพต่อไปคุณวานิชหวังพัฒนาวานิชนะคะเจ้าภาพละหนึ่งร้อย
แต่ช่วงเช้าเรียนเชิญด้านหน้าค่ะ พ่อแม่พ่อใหญ่ๆนะคะบนประลัมพิธีด้านบนเลยค่ะ เรียนเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย
ด้านบนเลยครับ
คุณแม่เชิญนะคะแม่แม่เชิญด้านบนเลยค่ะจากที่รอมานานนะคะวันนี้ก็มาถึงที่เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะใน วันนี้ก็เลยเป็น ที่สุดนะคะเป็นวันที่เป็นมงคลค่ะ เรียนเชิญกันเลยค่ะ เรียนเชิญนะคะทุกท่านที่เดินทางมาที่ทางฟังการประชาสัมพันธ์ ก็
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ
บอกไม่ถึงพิธีกราบครับขอเรียนเชิญครับ
อะระ หะโต โมตัสสะ ภะคะวะโต พุทธัสสะบูชาธัมมัสสะ เอกสะบูชา มโบาธิบายผู้เลิศลา สิน นะหะคเนเขงา ตาสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพุทธบูชาตามยุคคนโบราณมีนานมา รบลำเนา บนยอดอารามราชรถหลวงกระทรวงคลัง เทวาริศแห่งเทพาจดาผู้ทรงฌาน จงบันดาลมาช่วยทางค่อยเสด็จลงแล้วตรงมา ชัยมังคลเทว โอมพระภูมิพระธรณีกุงคาลีตัมเปยา ปาสวา ยา อาคเน เคเตปิตุมเห อนุรักขันโต อาโรคเยนะสุเข นะจา หรติสมิงเทวาจมหาราชา ติสาภาเกเตปิตุมเหอนุรัก ปาติภาเกเตปิตุมเหอนุรักขันโต อาโรคเยนะสุเข นะ อุตระสมิงปุเวโรจมหารา โอมนะโมธัมมรัตนังสารนังคัจฉามิ
โอมสุปะพยัญชนะปันนังสาลีนังโภชนังปริปุญชันตุพิธีฝ่ายคฤหัสถ์คุณพรพิมลมั่นฤทัย บอดใหญ่โคลีเซียมอินเตอร์จำไว้เถิดว่ามนุษย์ทั้งหลายในสถานที่แห่งนี้เป็นคนใจบุญกุศลตั้งอยู่ในคุณงามความดี ขอเหล่าเทวาผู้มีบารมีโปรดมารับเครื่องบวงสรวงบัตรพรีสังเวยปาริปุญชันตุสวา ยา
ฝั่งนู้นไม่มีใครเดินไปเลย เดินตรงนี้ ยอดกลับไปสีดิ ใบสี ใบสี เออเมื่อกี้มันก็ปล่อยให้มันตัด
โสดข้าพเจ้าขออัญเชิญครูอันจำเริญฤทธิ์อันมา จะขอทำการในครั้งนี้โอ ภควา มือข้าพเจ้าทั้งสิบนิ้วยก